สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูยิวนะครับ ในรายวิชาจิตรกรรมประยุกต์นะครับ วันนี้พบกับหัวข้อการเขียนภาพสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยวันนี้นายแบบของเราคือสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะครับ ชื่อน้องแมนจูนะครับ โดยวันนี้ครูยิวก็จะสอนแบบ step by step นะครับ หรือการเขียนแบบเป็นขั้นตอนนะครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจในการปฏิบัติงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะเริ่มจากตรงไหน เรียนเชิญครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นักเรียนจะต้องร่างด้วยดินสอชนิดความเข้มแบบ เอช บี นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการแก้ไข เพราะฉะนั้นในการเขียนภาพทุกครั้งเนี่ย มันมักจะมีการผิดพลาดนะครับ เราก็จะแก้ไขได้ง่ายด้วยการใช้ดินสอชนิดที่มีความเข้มแบบ เอช บี นะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าตรงไหนที่เป็นแสงสว่าง เส้นล่างตรงนั้นก็จะอ่อนนะครับ ตรงไหนที่เป็นซอกลึกหรือเป็นรอยย่นก็จะมีความเข้มหรือการเน้นเส้นให้เข้มขึ้นนะครับ เพื่อให้เข้าใจต่อเรื่องของแสงเงานั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อมาในส่วนของการลงนะครับ เริ่มลงสี ในในส่วนของ subject นี้ครูยิวจะใช้เทคนิคแบบเปียกบนเปียกนะครับ หรือว่า wet on wet เป็นหลักนะครับ โดยชิ้นนี้จะเริ่มลงจากโดยใช้น้ำลงคุมปริมาตรนะครับ ในรูปทรงของสุนัขตัวนี้ก่อนนะครับ ลงให้ทั่วทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเทคนิคแบบเปียกบนเปียกเนี่ยเราจะใช้น้ำในการลงเป็นหลักนะครับ แต่ว่าเราจะต้องควบคุมทิศทางการไหลให้ดีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ เมื่อเราเริ่มลงสีนะครับ เราจะเห็นจากในภาพนี้ก็คือครูจะเริ่มลงจากสีเหลือง ชมพู น้ำเงิน และน้ำตาลนะครับ ตามลำดับนะครับ เพื่อลงคุมบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดของภาพให้ได้ก่อน ทำไมเราถึงต้องลงคุมบรรยากาศของภาพให้ได้ก่อน มันก็จะทำให้เราง่ายต่อการปฏิบัติงานในขั้นตอนต่อไปนั่นเอง ในส่วนของแสงเงาในภาพนี้แสงจะเข้ามาจากทางด้านด้านขวานะครับ ด้านขวามือนะฮะ ทางฝั่งซ้ายก็จะเข้มกว่านั่นเองนะครับ เมื่อเราลงคุมบรรยากาศโดยรวมได้แล้วเนี่ย ต่อไปเราจะเริ่มการระบายเคลือบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอย่างไร อ่า อย่างในภาพนี้ครูจะเริ่มการระบายเคลือบในส่วนของใบหูของสุนัขก่อนนะครับ นักเรียนจะเริ่มจากฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก่อนก็ได้ ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับของนักเรียนนะครับ หรือแล้วแต่วิธีการของเรียน แต่ว่าครูจะใช้วิธีการลงจากด้านบนมาก่อน ถ้านักเรียนลองสังเกตดูนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องควบคุมอัตราการไหลของสีด้วยเช่นกัน การลงคุมใบหูเนี่ยนะครับ เราจะใช้น้ำลงไปก่อน แล้วก็ใช้สีน้ำตาลลงตามลงไป สีก็จะเกิดปฏิกิริยานั่นคือความซอฟต์กันของสีนั่นเองนะครับ ในภาพนี้ก็จะเริ่มลงในฝั่งฝั่งด้านซ้ายตามลำดับนะครับ เวลาที่นักเรียนลงเนี่ย เราจะเริ่มลงจากหูก่อนนะครับ หูก่อน แล้วก็มาตา แล้วก็จมูก แล้วก็ปากตามลำดับ คือการลงเนี่ยเราจะลงจากอย่างที่ครูบอกตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้ไปนะครับ ลงจากด้านบนไล่ลงมาด้านล่างนะครับ เพราะว่าเราต้องการควบคุมอัตราการไหลของสีด้วยนะครับ เราจะใช้วิธีการแบบปล่อยให้สีมันทำการซอฟหรือทำปฏิกิริยากันเองนะครับเพราะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมชาติของ ต้นแบบด้วยนะครับ ในภาพนี้ก็จะเริ่ม ลงในส่วนของปากนะครับ สุนัขพันธุ์ French Bulldog เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกรอยยับรอยย่นอะไรต่างๆเพราะนั้น สิ่งที่นักเรียนจะต้องสังเกตให้ดีก็คือ รอยย่นบริเวณช่วงจมูก ช่วงขมับนะครับช่วงกะโหลกด้านหน้า ช่วงเปลือกตานะครับช่วงคางใต้คางช่วงขาอะไรต่างๆอันนั้นเราจะใช้วิธีการระบายเคลือบนะครับที่หลัง การระบายเคลือบก็คือการเน้นนั่นเองให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ ในภาพนี้นะครับตรงไหนที่สียังอ่อนอยู่ครูก็จะใช้วิธีการระบายเคลือบเป็นชั้นที่สองไปนะครับสีน้ำสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราจะระบายเคลือบไม่เกิน สองครั้ง นะครับไม่เกินสองครั้ง มันเปรียบเสมือนเป็นกติกาในการลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลงมากกว่าสองครั้งเนี่ย คุณสมบัติของสีก็จะให้ความทึบแสงมากขึ้นเพราะฉะนั้นสีน้ำสิ่งที่สำคัญคือจะต้องมีความโปร่งใสนะครับมีความโปร่งใส เป็นเรื่องที่สำคัญของหลักการเขียนจิตรกรรมสีน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดนะครับอาจจะข้ามขั้นตอนไปสักนิดนึงแต่ว่า ในส่วนการลงช่วงตัว ก็เหมือนกับการลงส่วนของใบหน้าของสุนัขนั่นนะครับเหมือนกันหลักการเดียวกันนะครับลงจากอ่อนกลางแล้วก็เข้มตามลำดับนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าทิศทางของแสงมาทางด้านขวานะครับด้านซ้ายจะมีความเข้มมากกว่ามันก็จะมีเงาตกกระทบด้วยอะไรด้วยต่างๆดูจากเท้านะครับที่ตกกระทบลงไป อย่างในภาพนี้ ก็จะเป็นลักษณะของการยืนเกาะนะครับยืนเกาะอ่านี่เป็นภาพที่ ขั้นตอนที่เสร็จสิ้นแล้วเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอย่าง นักเรียนจะต้องถอยออกมาดูงานด้วยนะครับเพราะว่า เราจะต้องดูภาพรวมของงานว่าตรงไหนที่เรายังบกพร่องอยู่นะครับเรายังขาดเราอาจจะต้องระบายเคลือบเราจะต้องเพิ่มเติมนะครับตรงไหนที่เราอยากทำให้แสงมันสว่างเราก็ต้องใช้วิธีการเช็ดออกหรือสะกิดออกด้วยคัตเตอร์นะครับก็แล้วแต่วิธีการที่นักเรียนจะปฏิบัตินะครับ อย่างในภาพนี้ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับก็สามารถส่งมอบให้กับเจ้าของได้นะครับเพราะฉะนั้นการเขียนภาพจิตรกรรมเนี่ยเราสามารถทำได้เป็นลักษณะเป็นของที่ระลึกก็ได้นะครับหรือเป็นการเขียนภาพทางวิทยาศาสตร์ก็ได้หรือเขียนเก็บไว้เพื่อระลึกถึงความทรงจำของสุนัขของเรามันได้หมดเลยนะครับ ในภาพนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับน้องแมนจูนะครับตัวจริงนะครับเพื่อ เปรียบเทียบดูว่าลักษณะโครงสร้างของใบหน้าที่เราเขียนกับโครงสร้างของใบหน้าของตัวจริงมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับบางครั้งเราก็ต้องใช้ในส่วนของเรื่องของจินตนาการเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ตกแต่งให้เข้ากับสถานที่ นะครับการวางเข้ากับสถานที่เราก็ต้องดูกลุ่มสีมูดโทนนะครับว่ามันเข้ากันไหมอันนี้ก็ลองเป็นการจัดวางเพราะนั้นการเขียนภาพจิตรกรรมทุกครั้งสิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องการจัดวางเข้ากับสถานที่ด้วยนะครับอันนี้นักเรียนก็ควรศึกษาไว้นะครับ ก็หวังว่าในการปฏิบัติงานครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนได้ในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณกระดาษอาเช่และสีน้ำเซเนริเย่จากบริษัท เอช เอส เค Intertrade นะครับ ผู้นำแบรนด์ศิลปะระดับโลกนะครับ ก็หวังว่าครั้งต่อไปเราจะได้มีการพัฒนางานหรือทำคลิปการสอนให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนและผู้ที่สนใจต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ